อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ พบกับกิจกรรมบัญชีคำพื้นฐานพาเพลิน ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง กับครูมัดนะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาแจกลูกคำการสะกดคำบัญชีคำพื้นฐาน ห้า คำด้วยกันนะคะ จะมีคำว่าอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยค่ะ ให้นักเรียนสะกดคำตามคุณครูพร้อมๆกันนะคะ คำที่หนึ่ง คำว่าเขียว อ่านว่า ขอเอียวอเขียว คำที่สอง คำว่าคัน อ่านว่า คออะนอคัน คำที่สาม คำว่าง่วง อ่านว่า งออัวงองวง งวงวรรณยุกต์เอกง่วง คำที่สี่ คำว่าจำปา อ่านว่า จออำจำ ปออาปา จำปา และคำสุดท้ายคำที่ห้านะคะ คำว่าชะนี อ่านว่า ชออะชะ นออีนี ชะนี สำหรับวันนี้เราได้สะกดคำพื้นฐานครบทั้งห้าคำไปแล้วนะคะ มันทบทวนคำศัพท์ทุกครั้งอย่างสม่ำเสมอกันด้วยนะคะเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่กับคำศัพท์ชุดต่อไปกันนะคะ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์